อดไม่ได้ขออัดคลิปหน่อยเถอะ สวยงามจริงนะคะ สวยงามบรรยากาศดีมากเลย โอ้นกตื่นบินกันแล้วนะคะ นกตื่นแล้วน้องพุกินยังไม่ตื่นนะ พุกินตื่นได้แล้วตื่นไปแล้วกินมาดูท้องฟ้ากินสวยมากเลย นะคะโอ้ถ้าตื่นเช้าถ้าตื่นสายไม่ได้เห็นนะคะตรงนี้เนาะ ดูแสงประกาย แสงประกาย ทอง สวยมากดูนกบิน กันไม่ว่อน สวยจริงๆนะคะเนี่ย เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากดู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  สวยจริงๆค่ะสวย โอ้โหนกเป็ดน้ำมาเล่นน้ำแต่เช้าเลยนะคะเนี่ย นกเป็ดน้ำมาเล่นน้ำแต่เช้าเลย สวยจริงๆค่ะวันนี้สวยมากนะคะ ใครตื่นไม่ทันนี่เสียดายมากนะคะ ตื่นไม่ทันนี่เสียดายมากอยากให้เพื่อนๆได้ดูความงามนานๆนะคะ พูด10 นาทีก็ไม่พอเนาะ เอาเป็นสัก2 นาทีแล้วกันนะคะความงามแบบนี้เนาะดูนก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 เขาเล่น เล่นน้ำนะ เป็ดน้ำเล่นน้ำแต่เช้าเลยนู่นนกเป็ดน้ำ ชอบค่ะไม่ใช่ปูชอบธรรมชาติมาก อย่างนี้คือสวยงามมากเลย ดูสิ ดูเมฆดูเมฆกับท้องฟ้า ดูเมฆกับท้องฟ้าสวยมากจริงๆอยากให้ทุกคนได้ดู อดไม่ได้ค่ะเก็บภาพค่ะเก็บภาพ ต้องเก็บภาพนี้เท่านั้น ดูดูดูนกดูนกดูท้องฟ้า ดูค่ะ ท้องฟ้าเป็นชั้นๆเลยนะ ดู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  แสงสีทองสวยงามมากดูนกบินไปนู่น แสงสีทอง สวยงามอร่ามมาก หลังบ้านดิฉันนะคะ โอ้ต้องพาน้องกินไปโรงเรียนแล้วจ้า มืด ตื่นแล้วสวยจริงๆเลย สวยงามสวยงามทำไงดีแม่ปูวางไม่ได้เลยอะ ขอสักหน่อยนะ ความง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 ามจริงๆมีเสียงนกเสียงอะไรนะคะ เก็บมาฝากนะนกเล่นน้ำนกเป็ดน้ำเนี่ยข้างล่าง อีกสักหน่อยแสงก็จะหายไปแล้วนะคะฉะนั้นเราก็เก็บ ให้ได้นานที่สุดนะคะ สวยค่ะท้องฟ้าสวยค่ะ สวยมาก โอเคจ้า